แนะนำบท อัตตะฆอบุน บทอัตตะฆอบุนเป็นบทมะดานียะห์มี18โองการ บทนี้ได้กล่าวถึงการถวายพรแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงเกียรติ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และร่องรอยแห่งเดชานุภาพของพระองค์ ได้กล่าวถึงเรื่องมนุษย์ที่ศรัทธาต่อพระเจ้าของเขา และมนุษย์ที่ปฏิเสธศรัทธาและไม่ยอมรับในบุญคุณต่างๆของอัลลอฮ์ บทนี้ได้ยกอุทาหรณ์ถึงเหตุการณ์ในศตวรรษก่อนๆที่ประชาชาติต่างๆในอดีต ซึ่งปฏิเสธบรรดาศาสนาทูตของอัลลอฮ์และได้รับจากการลงโทษและความหายนะอันเนื่องมาจากการปฏิเสธศรัทธาก็ตาม และได้ใช้จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์และศาสนาทูตของพระองค์ได้เตือนถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการผินหลังให้กับการเรียกร้องเชิญชวนของอัลลอฮ์และได้กล่าวเตือนถึงการเป็นศัตรูของภริยาบางคน และลูกๆบางคนเพราะพวกเขาเหล่านั้นบางครั้งได้ห้ามเขาไม่ให้ต่อสู้ดิ้นรนและอพยพไปในทางของอัลลอฮ์ บทนี้ได้จบลงด้วยการใช้ให้บริจาคในทางของอัลลอฮ์เพื่อเชิดชูศาสนาของพระองค์ให้สูงส่งและเตือนให้ระลึกถึงการตระหนี่และการหวงแหนเพราะส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะของผู้ศรัทธาก็คือการบริจาคในทางของอัลลอฮ์โดยมุ่งหวังความโปรดปรานของพระองค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ด้วย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์ อำนาจเด็ดขาดเป็นของพระองค์การสรรเสริญเป็นของพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير.
พระองค์คือผู้ทรงสร้างพวกเจ้าดังนั้นในหมู่พวกเจ้าจึงมีผู้ปฏิเสธศรัทธาและในหมู่พวกเจ้ามีผู้ศรัทธาและอัลลอฮ์ทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
ความจริงพระองค์ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและทรงทำให้พวกเจ้าเป็นรูปร่าง และทรงทำให้มีรูปร่างสวยงามยิ่งและยังพระองค์เท่านั้นที่พวกเจ้าจะกลับไป
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
พระองค์ทรงรู้สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และทรงรู้สิ่งที่พวกเจ้าปกปิดและสิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผย และอัลลอฮ์ทรงรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในทรวงอก
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
ข่าวคราวของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในอดีตไม่ได้มายังพวกเจ้าดอกหรือ พวกเจ้าได้ลิ้มรสการลงโทษแห่งกิจกรรมของพวกเขาในโลกนี้ และการลงโทษอันเจ็บปวดจะได้แก่พวกเขาในวันปรโลก
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
นั่นเป็นเพราะว่าบรรดาศาสนาทูตของพวกเขาได้มายังพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง แต่พวกเขาได้กล่าวว่าสามัญชนเช่นนี้กระนั้นหรือที่จะชี้แนะทางให้แก่เรา พวกเขาได้ปฏิเสธศรัทธาและผินหลังให้ แต่อัลเลาะห์ทรงพอเพียงจากการศรัทธาของพวกเขาเพราะอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงมั่งมีทรงได้รับการสรรเสริญ
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวอ้างว่าพวกเขาจะไม่ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่ ขอสาบานต่อพระผู้อภิบาลของฉัน พวกเจ้าจะถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน แล้วพวกเจ้าจะได้รับแจ้งตามที่พวกเจ้าได้ประกอบกรรมเอาไว้นั่นแหละเป็นการง่ายสำหรับอัลลอฮ์
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
ดังนั้นจงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และแสงสว่างคืออัลกุรอานซึ่งเราได้ประทานลงมาและอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
ในวันที่พระองค์จะทรงรวบรวมพวกเจ้าเพื่อวันแห่งการชุมนุมนั่นคือวันแห่งชัยชนะสำหรับผู้ศรัทธา และวันขาดทุนสำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธา ส่วนผู้ที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และกระทำความดีพระองค์จะทรงลบล้างความชั่วทั้งหลายออกไปจากเขาและจะทรงให้เขาเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายเบื้องล่างนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลและนั่นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและไม่เชื่อสัญญาณต่างๆของเราชนเหล่านั้นคือชาวนรกพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลและมันเป็นทางกลับที่ชั่วช้ายิ่ง
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
ไม่มีทุกภัยอันใดเกิดขึ้นเว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์และผู้ใดศรัทธาต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงเปิดหัวใจของเขาสู่แนวทางที่ถูกต้องและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรู้ทุกสิ่ง
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
และจงภักดีต่ออัลลอฮ์และภักดีต่อรอซูลหากพวกเจ้าผินหลังให้ไม่เชื่อฟัง หน้าที่ของรอซูลของเราคือการเผยแผ่อันชัดแจ้งเท่านั้น
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
อัลลอฮ์นั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้น ดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์เถิด
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย แท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้น มีบางคนเป็นศัตรูกับพวกเจ้า ฉะนั้นจงระวังต่อพวกเขาแต่ถ้าพวกเจ้าอภัยและยกโทษให้แก่พวกเขาแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
แท้จริงทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นเป็นเครื่องทดสอบอัลลอฮ์นั้นนะที่พระองค์มีรางวัลอันยิ่งใหญ่
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
ดังนั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดเท่าที่พวกเจ้ามีความสามารถและจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามและบริจาคเถิดเพราะเป็นการดียิ่งสำหรับพวกเจ้าและผู้ใดถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่แห่งจิตใจของเขาชนเหล่านั้นคือผู้ประสบความสำเร็จ
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
หากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีแล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มมันให้แก่พวกเจ้าและจะทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงตอบแทนแก่ผู้กระทำความดีทรงผ่อนผันการลงโทษ
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
ผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ